ฝั่งนี้แหละ มันจะสวยเพราะว่าเมื่อกี้มันไอ้นี่แสง ถ่ายวิดีโอนะ
นอกรอบแล้วสินอกรอบแล้วเนี่ย
นี่หยัง โอ้ยกูจะถ่ายจังใด
ย่านใช่จะมานี่
มึงใส่กูถ่าย บักลาถ่ายรูปให้แน่ อันนี้รูปพี่ถ่ายให้พี่คนนี้
ถ่ายไป เอามาเห็นน้องปอถ่ายก็ได้ท่านเห็น ไปถ่ายข้างหน้าคนน่ะ โอ้ยโอ้ยถ่ายแบบไปเลยถ่ายแบบวนๆไปเลย
สวยไหม